ลำดับที่สองเรามาดูในส่วนของหน้า Inventory กันนะครับ ว่ามีการจัดการยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ตอนนี้เราเลือก Shure Axient Digital ที่เป็นแบรนด์ พี ห้าสิบห้า เข้ามาอยู่ใน Inventory แล้วนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างเนาะ อี พี นี้ผมจะเริ่มแนะนำในส่วนของ Workspace Wireless Workbench เจ็ด ก่อนนะครับผมว่าหลักๆแล้วเนี่ยในแต่ละฟังก์ชันเนี่ยเราจะไปดูอะไรบ้าง มีวิธีการใช้มีไอเดียอย่างไรบ้างนะครับ ก็เริ่มที่ Inventory ก่อนเนาะ Inventory เนี่ยก็เปรียบเสมือนหน้าที่รวบรวมอุปกรณ์ Wireless ของเราทั้งหมด Inventory ก็จะเป็นถังเก็บทั้งหมดเลยนะครับ เรามี Wireless ตัวไหนที่เราจะเอามาคำนวณ หรือเอามาคิดวิเคราะห์ร่วมกันเนี่ย เราก็จะมาดูที่ Inventory ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ Inventory เราสามารถที่จะจัดการกับมันได้ สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบออนไลน์ ก็คือเรามี Wireless แล้วเราก็ต่อ Network เข้ากับคอมพิวเตอร์เข้ากับซอฟต์แวร์เลย แล้วมันก็โชว์ขึ้นมาในหน้า Inventory เลย อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบออฟไลน์ ก็คือเราสามารถ add มันเข้ามานะครับ จากจุดเริ่มต้นเมื่อกี้นะครับ หรือเราจะมา add เพิ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ ด้านบนในส่วนของ Equipment Profile นะครับ ซึ่งการทำงานในส่วนของออฟไลน์กับออนไลน์ ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ในแบบออฟไลน์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครื่องที่จะต่อเข้ามาเลยเนี่ย แล้วเราอยากจะคำนวณเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าเครื่องที่เราจะไปใช้หน้างานเนี่ย มันมีความถี่อะไรที่เป็นไปได้ที่สามารถใช้ได้บ้างนะครับ เราก็จำลอง add device เข้าไปนะครับ เป็นออฟไลน์แบบนี้นะครับ เอาไว้คำนวณอีกทีนะครับ ส่วนออนไลน์เนี่ยเราสามารถที่จะต่อใช้งานแล้วก็สามารถคำนวณได้เลย หลักๆการเลือกใช้งานระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในหน้า Inventory นะครับ เราสามารถทำอะไรและจัดการอะไรกับมันได้บ้างนะครับ อย่างแรกคือ Channel Name เนี่ย เราสามารถที่จะตั้งใหม่ได้เลยนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยน Channel Name ได้เลย เพื่อให้สะดวกนะครับต่อการใช้งานนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะเปลี่ยนชื่อ Channel Name ทีเนี่ยเราก็ต้องไปเปลี่ยนหน้าเครื่องนี่พอมี Wireless Workbench แล้วมันก็ช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นเยอะ ในส่วนของ ไอ ดี ก็จะเป็น Device ไอ ดี ของเครื่องนะครับ ระบุว่า Device ไอ ดี นี้เป็นเป็นอะไรชื่ออะไรนะครับ เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนแบรนด์เนี่ยก็จะเป็นชื่อของแบรนด์ความถี่ที่ได้รับอนุญาตใช้ใช้งานนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนไม่ได้เนาะปล่อยให้มันเป็นค่า default ไปนะครับ Channel และ Group สามารถเปลี่ยนได้ไหมก็สามารถเลือกได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ สามารถเลือกได้จากตรงจุดนี้เลย แต่ถ้าเกิดใครจะใช้ Wireless Workbench ในการคำนวณอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นที่ต้องเลือกนะครับ เดี๋ยวให้โปรแกรมมันจัดการให้นะครับ Frequency ในแต่ละ Channel เปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยไหม สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ หรือจะให้ตัวโปรแกรมจัดการให้ก็ได้นะครับ อันนี้เปลี่ยนได้เลย อาร์ เอฟ Zone อาร์ เอฟ Zone จะเป็นการกำหนดโซนของกลุ่มการใช้งาน Wireless นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเรามีห้องประชุม สาม ห้องที่กั้นห้องกันได้เนี่ย บางครั้งเราอาจจะอยากต้องการที่กำหนดทั้ง สาม ห้องเนี่ยมีความถี่แยกกันในแต่ละโซน แล้วก็สามารถทำได้นะครับ วิธีการก็คือให้มาคลิกขวานะครับที่ Channel สักอันหนึ่ง แล้วก็เลือก Manage Zone นะครับ คลิกบวก ก็ใส่โซนหนึ่งขึ้นมา โซนสอง โซนสาม อันนี้ก็แล้วแต่เนาะว่าเราจะจัดการยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราจะมีทั้งหมด สาม โซนนะครับ ที่เรา add เข้ามาเพิ่มเมื่อกี้นะครับ นั้นเราก็มากำหนดได้ว่า Channel หนึ่ง เราอยากให้อยู่โซนไหน สมมติอยู่โซนหนึ่งห้องที่หนึ่ง Channel สอง อยู่โซนสองห้องที่สอง อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น Channel ที่อยู่ในเครื่องเดียวกันเนี่ย มันจะถูกบังคับนะครับให้อยู่โซนใดโซนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เอ่อ Axient Digital ที่ผมเลือกมาเป็น Axient Digital ที่เป็นแบบสอง Channel เนาะ เพราะฉะนั้นสอง Channel เนี่ยในหนึ่ง device เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแยกในแต่ละ Channel ออกจากกันได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเวลาผมตั้ง Channel หนึ่งที่โซนหนึ่ง Channel สอง ก็จะวิ่งตามด้วยนะครับ ยกเว้นว่าคุณอาจจะมีอ่ะ Axient Digital อีกสักเครื่องหนึ่งเพิ่มเข้ามานะครับอ่ะผมเพิ่มเข้ามาสองอันละ นี้ผมสามารถที่จะแยกไอ้เครื่องเนี้ยไปที่โซนที่สองได้ละ โอเค อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ อาร์ เอฟ Zone นะครับ ที่จะทำหน้าที่แบ่งโซนความถี่การใช้งานนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วเราไม่ได้มีห้องที่วุ่นวายซับซ้อนขนาดนั้น เราก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มโซนก็ได้นะครับ ก็ใช้เป็นโซน default ซะนะครับ ก็ง่ายดี ให้มันจัดการในจุดจุดเดียวไปเลยนะครับ โอเค เมนูต่อมาเมนู tag นะครับ เมนู tag มีหน้าที่อะไร เมนู tag ก็จะเป็นการให้เราระบุนะครับว่าในแต่ละ channel นะเราอยากจะ remark ให้เรารู้ว่ามันคืออะไรนะครับ มันสามารถเอาไปใช้ให้เราเป็น reference อย่างอื่นก็ได้นะ อย่างสมมุติอย่างเช่นผมอยากจะตั้งตัว tag นี้เป็นสมมุติว่า channel หนึ่งผมอยากให้เป็น เอส เอ็ม ห้าแปด อ๋อผิดเป็น ห้าแปด โอเค แล้วก็ tag สองผมอาจจะให้เป็น beta แปดเจ็ด เอ tag ที่สามอาจจะเป็น เค เอส เอ็ม สิบเอ็ด นี่ผมทำแท็กขึ้นมาสามอันนะครับ ประโยชน์มันก็คือเวลาเราจะ remark แต่ละ Channel เนี่ยเราสามารถที่จะให้มันมีแท็กในการบ่งบอกนะครับ หรือเป็นหมายเหตุได้เนาะอย่างเช่นสมมติ Channel หนึ่งเนี่ยคุณโจเนี่ยใช้ไมค์เป็นหัวไมค์เป็น เค เอส เอ็ม สิบเอ็ด นะครับ Channel สอง อาจจะเป็น Beta แปดเจ็ด เอ นะครับ ซึ่งมันก็ช่วยให้เราเนี่ยมีdetail ในการที่จะทราบรายละเอียดของแต่ละ Channel เพิ่มขึ้นนะเนาะบางคนอาจจะไปใช้งานอย่างอื่นก็ได้นะ อาจจะเป็นทำเป็นชื่อ A B C D อะไรก็ได้ให้เรารู้นะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์นะครับ ส่วน Exclusion Group นะครับ ก็จะเป็นการสร้างกลุ่มความถี่ของแต่ละกลุ่มนะครับผม ไอ พี Address เป็นการแสดง ไอ พี Address ของเครื่องนะครับ บนซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเป็นแบบออฟไลน์ เพราะฉะนั้น ไอ พี Address มันก็จะไม่โชว์ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราต่อเป็นออนไลน์เข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้น ไอ พี Address ให้เราทราบนะครับ อันนี้เป็นหน้า Workspace ของ Inventory นะครับ